การพนันอาจจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งเร้าที่เก่าแก่ แล้วก็หยั่งรากลึกที่สุดในอารยธรรมมนุษย์เลยก็ว่าได้นะครับ คือมันเป็นกิจกรรมที่อยู่กับเรามานานมาก นานพอๆกับประวัติศาสตร์ของมนุษย์เราเองเลยทีเดียว แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรกันที่ทำให้คนเรายอมเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเกมแห่งโชคชะตามาตั้งแต่ไหนแต่ไร งั้นเรามาหาคำตอบกันครับ เรื่องราวนี้จะพาเราย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคที่ยังใช้กระดูกสัตว์เป็นเครื่องมือเสี่ยงทาย จนมาถึงยุคของอาณาจักรการพนันออนไลน์ นี่คือเรื่องราวความหลงไหลในการเดิมพัน ที่บอกได้เลยว่าไม่เคยจางหายไปจากเราเลย โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกสุดเลย ไปดูกันว่าสัญชาตญาณการพนันของมนุษย์ในยุคโบราณเนี่ยมันเป็นมายังไง คือหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดเนี่ยนะครับ มันโผล่มาจากทั่วทุกมุมโลกเลย อย่างในเมโสโปเตเมียเมื่อประมาณ สามพัน ปีก่อนคริสตกาลเขาใช้ลูกเต๋าที่ทำจากกระดูกข้อเท้าแกะ แต่ไม่ใช่แค่เอามาเล่นกันนะครับ เขาใช้ทำนายดวงชะตาด้วย ขยับมาที่อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ ก็ไปเจอลูกเต๋าทำจากดินเผา ส่วนที่จีนเมื่อ สองพันสามร้อย ปีก่อนคริสตกาลก็มีแผ่นกระเบื้องที่เชื่อกันว่า เออ เอาไว้เล่นเกมเสี่ยงโชคนี่แหละ แม้แต่ในตำนานกรีกยังบอกเลยว่า ลูกเต๋าเนี่ยถูกคิดค้นขึ้นมาตอนที่กำลังล้อมเมืองทรอยอยู่เลยนะ โห เก่าแก่จริง ๆ แล้วถ้าพูดถึงอียิปต์โบราณนะ การพนันนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่น ๆ เลย แต่มันมีความหมายทางจิตวิญญาณลึกซึ้งมาก เขาไปเจอลูกเต๋าที่ทำจากงาช้าง แล้วก็เกมกระดานที่ชื่อว่าเซเน็ต ซึ่งน่าจะเป็นเกมกระดานที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยนะ ที่สำคัญคือ เขาเอาของพวกนี้ฝังไปในสุสานด้วย เพื่อให้คนตายได้เอาไปเล่นต่อในโลกหน้านะครับ ส่วนในจีนประมาณ สองร้อย ปีก่อนคริสตกาลมีเกมที่ชื่อว่าคีโนครับ อันนี้คือเป็นเหมือนสลากกินแบ่งรัฐบาลยุคแรก ๆ เลย แล้วเงินที่ได้มาเนี่ยเขาไม่ได้เอาไปไหนนะ เอาไปใช้ในโครงการใหญ่ ๆ ของรัฐ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ การสร้างกำแพงเมืองจีนนั่นเองครับ พอข้ามมาที่จักรวรรดิโรมัน โอ้โห การพนันนี่คือระบาดไปทั่วเลยครับ แพร่หลายซะจนต้องออกกฎหมายห้าม แต่คนโรมันก็ไม่ยอมแพ้ครับ เขาก็เลยประดิษฐ์ชิปขึ้นมาใช้แทนเงินจริงซะเลย เพื่อเลี่ยงกฎหมายไง ซึ่งนี่แหละครับคือต้นกำเนิดของชิปที่เราเห็นในคาสิโนทุกวันนี้ แล้วความคลั่งไคล้เนี่ยนะ ไม่ได้มีแค่ชาวบ้านธรรมดา ขนาดจักรพรรดิอย่างออกัสตุสกับเนโรเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นนักพนันตัวยงเหมือนกัน เรื่องนี้มันก็ให้ไม่เห็นเลยนะว่า ไอ้ข้อถกเถียงว่าการพนันมันดีหรือไม่ดีเนี่ย มันเก่าแก่พอๆกับการพนันนั่นแหละ อย่างอริสโตเติลนักปราชญ์ชื่อดัง ยังเคยเขียนวิจารณ์นักพนันอาชีพไว้เลยว่า เป็นพวกแสวงหาความร่ำรวยด้วยวิธีที่ไม่เหมาะสม ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเลยว่า สังคมมองเรื่องนี้แบบสองแง่สองง่ามมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เอาล่ะครับ จัดการเล่นกันแบบส่วนตัวในบ้านในวงเล็กๆ ทีนี้เราจะไปดูกันว่า การพนันมันกลายมาเป็นสถาบัน เป็นเรื่องเป็นราวอย่างเป็นทางการได้ยังไง จุดเริ่มต้นสำคัญอย่างหนึงเลยก็คือไพ่ครับ ไพ่ที่เราเล่นๆกันอยู่นี่แหละ มันมีต้นกำเนิดที่จีนนู่นเลย ตั้งแต่ศตวรรษที่ เก้า แล้วก็เดินทางผ่านเส้นทางสายไหม มาถึงตะวันออกกลาง แล้วก็เข้ายุโรป พอถึงศตวรรษที่ สิบสี่ เท่านั้นแหละ เกมไพ่นี่คือฮิตระเบิดไปทั่วยุโรปเลย แล้วจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ก็มาถึงครับ ในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด ที่เมืองเวนิส อิตาลี มีการเปิดสถานประกอบการที่ชื่อว่าริดอตโตขึ้น นี่คือบ่อนการพนันสาธารณะแห่งแรกของโลก ที่รัฐบาลให้การรับรองอย่างเป็นทางการเลยนะ จุดประสงค์หลักๆ เลยก็คือ เพื่อควบคุมการพนันที่มันบูมมากๆ ในช่วงเทศกาลคาร์นิวัลและนี่แหละครับ คือต้นแบบของคาสิโนที่เราเห็นกันในปัจจุบัน จากยุโรปเราจะบินข้ามทวีปมาที่อเมริกากันบ้าง เพื่อไปดูการกำเนิดของเมืองแห่งการพนันที่น่าจะไม่มีใครไม่รู้จัก ลาสเวกัสครับ ใครจะไปเชื่อว่าจากแค่โอเอซิสกลางทะเลทราย เป็นแค่จุดแวะพักของคนเดินทาง มีคนอยู่ไม่กี่ร้อยคน จะกลายมาเป็นเมืองหลวงแห่งความบันเทิงของโลก ที่สว่างไสวไปด้วยคาสิโน การแสดง แล้วก็โรงแรมหรูๆได้ มันคือการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย แล้วการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ เริ่มจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด รัฐเนวาดาประกาศให้การพนันถูกกฎหมาย จังหวะเดียวกับที่เขาเริ่มสร้างเขื่อนฮูเวอร์พอดี ก็เลยมีคนงานเป็นหมื่นๆ คนหลั่งไหลเข้ามา สิบ ปีต่อมา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็เกิดโซนที่เรียกว่า Las Vegas Strip พอปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มาเฟียชื่อดังอย่างบักซี่ซีเกิลก็มาเปิดโรงแรมเดอะฟลามิงโกซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นยุคทองของมาเฟียในเวกัสเลย จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ทางการก็ต้องตั้งคณะกรรมการการพนันขึ้นมา เพื่อควบคุมอุตสาหกรรมนี้โดยเฉพาะ เพื่อเห็นภาพว่าลาสเวกัสยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ แค่ในปี สองพันสิบเก้า ปีเดียวนะครับ ก่อนที่จะมีโรคระบาด เมืองนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยวมากถึง สี่สิบสองจุดห้า ล้านคน เยอะมากจริง ๆ ครับ โอเค ทีนี้เราลองมาเจาะลึกที่ตัวเกมกันบ้าง เกมที่เป็นเหมือนหัวใจของคาสิโนเลย มาดูกันว่าแต่ละเกมเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง เริ่มกันที่รูเล็ตเลย เกมวงล้อสุดคลาสสิก เชื่อไหมครับว่ามันเล่นกันครั้งแรกที่ปารีสตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก โน่นเลย แต่เวอร์ชั่นแรก ๆ เนี่ยนะ มีช่องศูนย์ถึง สอง ช่อง ซึ่งมันทำให้เจ้ามือได้เปรียบแบบสุดๆ จนกระทั่งมีการพัฒนารูปแบบใหม่ในยุโรป ให้เหลือศูนย์แค่ช่องเดียว โอ้โห เท่านั้นแหละ เกมนี้ก็ดังเป็นพลุแตกเลย โดยเฉพาะในคาสิโนหรูๆ อย่างมอนติคาร์โล ต่อกันที่โป๊กเกอร์ครับ เอาจริง ๆ ต้นกำเนิดมันก็ยังเถียงกันอยู่นะ ว่ามาจากเกมไพ่ของเปอร์เซียหรือฝรั่งเศสกันแน่ แต่รูปแบบที่เราคุ้นๆกันทุกวันนี้เนี่ย มีบันทึกไว้ครั้งแรกที่นิวออร์ลีนส์ปี แปดร้อยยี่สิบเก้า แต่ที่ทำให้โป๊กเกอร์ดังเป็นพลุแตกจริง ๆ ก็คือการแข่งขัน World Series of Poker ที่เริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และที่พีคสุด ๆ เลยคือปี สองพันสาม ตอนที่นักเล่นสมัครเล่นที่ชื่อ Chris Moneymaker คว้าแชมป์โลกได้ คือมันจุดประกายความฝันให้คนทั่วโลกเลย และสุดท้ายครับ Slot Machine เจ้าเครื่องเล่นยอดฮิต เครื่องแรกสุดเลยเนี่ย ถูกสร้างขึ้นในปี พันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ตอนนั้นยังใช้ไพ่โป๊กเกอร์จริง ๆ แปะอยู่บนวงล้อหมุนอยู่เลย แต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริงคือปี พันแปดร้อยเก้าสิบห้า ครับ ตอนที่ชาลส์เฟย์ประดิษฐ์เครื่องที่ชื่อว่า Liberty Bell ซึ่งเป็นเครื่องแรกที่มีระบบจ่ายเงินสดอัตโนมัติ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้มันกลายมาเป็นเกมที่ทำกำไรให้คาสิโนมากที่สุดในปัจจุบัน เอาละครับ เราเดินทางผ่านประวัติศาสตร์มาพอสมควรแล้ว ทีนี้เรามาดูโลกปัจจุบัน แล้วก็มองไปข้างหน้ากันบ้าง ว่าโฉมหน้าของการพนันในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันเป็นยังไง ในยุคนี้เราจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่า การพนันมันมีสองขั้ว คือคาสิโนแบบที่เราคุ้นเคยกัน ที่มีตึก มีสถานที่จริง อยู่ภายใต้กฎหมาย แล้วก็ได้บรรยากาศการเข้าสังคม กับอีกแบบหนึ่งคือ การพนันออนไลน์ ที่เข้าถึงได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากทุกที่ในโลก ซึ่งมันก็มาพร้อมกับความท้าทายใหม่ ๆ เลย ทั้งเรื่องการควบคุม แล้วก็ปัญหาการเสพติด ประเด็นเรื่องจะให้การพนันถูกกฎหมายดีไหมเนี่ยก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ทั่วโลกเลยนะครับ ไม่เว้นแม้แต่ในประเทศไทย ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูนะ ประเทศเราเคยมีบ่อนถูกกฎหมายมาก่อน จนกระทั่งถูกสั่งปิดไปทั่วประเทศในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ หรือก็คือปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นั่นเองครับ ฝ่ายที่เขาสนับสนุนเนี่ยเขาก็จะมองว่า เออทำให้มันถูกกฎหมายไปเลย รัฐจะได้เก็บภาษีเข้ารัฐเต็มๆ ดีกว่าปล่อยให้เงินไปอยู่กับบ่อนเถื่อนหรือส่วยต่างๆ แถมยังออกกฎคุ้มครองคนเล่นได้ด้วย แต่ในขณะเดียวกันฝ่ายที่คัดค้านเขาก็กังวลครับ กังวลเรื่องผลกระทบทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการติดพนันหนี้สิน หรืออาชญากรรมที่อาจจะตามมา และคำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ ในยุคที่เทคโนโลยีมันก้าวไปไกลซะจนเส้นแบ่งระหว่างการเล่นเกมกับการพนัน มันเริ่มจะเบลอๆ เราจะนิยามความแตกต่างของมันยังไง และภาพของการเดิมพันครั้งต่อไปในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ มันจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนกันแน่ครับ